นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมประชุมเชิงบูรณาการหัวหน้าส่วนราชการพื้นที่อำเภอกะทู้ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน พี เอช เอ Game สองพันยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินโครงการเพื่อดำเนินงานด้านการป้องกันอาชญากรรมในชุมชน นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมประชุมรับฟังคำแนะนำโครงการการพัฒนาในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันระยะที่สอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตอง ครั้งที่สามสิบเจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่พื้นที่ก่อสร้างโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตอง ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในโอกาสลงพื้นที่การก่อสร้างโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตอง ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต เพื่อพบปะตัวแทนหน่วยงานราชการ และประชาชน รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการจราจร และการขยายเส้นทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
ที่ถนนพระบารมี แล้วลงไปถนนพระเมตตาเพื่อไปป่าตอง เราคิดว่าการลงอุโมงค์นะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันเพื่อลดความสูญเสียครับเราก็เลยลงทุนในการทำอุโมงค์ที่มีความลาดชัน
วันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอกะทู้ นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมเชิงบูรณาการ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเขตหนึ่ง เขตสอง เขตสาม อำเภอกะทู้ ปลัดอำเภอกะทู้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการบริหารงานอำเภอกะทู้ ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางช้องมาศสกุลประดิษฐ์ ปลัดอำเภอกะทู้ เป็นประธานในการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ การดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญของประเทศไทย ประจำเดือนตุลาคม ติดตามการดำเนินการขับเคลื่อน ศูนย์รักษาความปลอดภัยทางถนน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดต่างๆ เป็นต้น
สนามที่กำมะลา แต่ว่าได้ข่าวมาว่าเมื่อกี้ทางบางช้าถามว่าจะมีการประชุมกำหนดอะไรกันเมื่อไหร่ก็คือ เดี๋ยวจังหวัดนะคะจะนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งก่อนเร็วๆนี้
วันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ที่สนามหญ้าเทียม โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน พี เอช เอ Game สองพันยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ผู้บริหารสมาคมโรงแรมหาดป่าตอง และนักกีฬาจาก สิบสี่ โรงแรม ร่วมในพิธีเปิด สำหรับการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน พี เอช เอ Game สองพันยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นี้ จัดโดยสมาคมโรงแรมหาดป่าตอง โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อสร้างสัมพันธภาพอันดี ระหว่างผู้ประกอบอาชีพโรงแรมในพื้นที่หาดป่าตอง รวมถึงเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด โดยการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ทีมด้วยกัน วันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการ ระบบดูแลรักษาความปลอดภัย หรือห้อง ซี ซี ที วี นายวีรศักดิ์ขมิ้นทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินโครงการ เพื่อดำเนินงานด้านการป้องกันอาชญากรรมในชุมชน และกำหนดแผนการดำเนินงาน เพื่อให้ขับเคลื่อนงานในด้านการป้องกันอาชญากรรม ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นการประชุมผ่านโปรแกรม Zoom Meeting
แบบของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็มองว่าทั้ง ห้า พื้นที่นี้นะครับในรูปแบบของการขับเคลื่อนที่เราจะทำร่วมกันภายใต้กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ
วันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมพระบารมี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์โมราสิน ผู้อำนวยการสำนักช่าง ร่วมประชุมกับบริษัท City Plan Professional จำกัด บริษัท Intel Plan จำกัด และบริษัท ไอ อี เอ็ม จำกัด เพื่อชี้แจงแนะนำโครงการ กรอบการดำเนินงานและนโยบาย โครงการพัฒนาในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันระยะที่สอง
กสรแปลงนี้ออก
ว่าแปลงนี้เป็น
ใช่คน
อ๋อพลเมืองใช้ร่วมกัน
ที่กสรแปลงนี้เนี่ยนะครับเป็นอยู่ในความดูแลรักษาของกระทรวงมหาดไทย
ครับผม
นะครับวงเล็บที่สงวนเขาศกเขาสนแหลมเพชร
อ๋อ
นะครับตรงนี้
วันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุม เตรียมจัดงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตอง ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง หน่วยงานภาครัฐ ผู้ประกอบการภาคเอกชน และตัวแทนคณะกรรมการชุมชนในพื้นที่เทศบาลป่าตอง เข้าร่วมประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อหารือแนวทาง และรูปแบบในการจัดงาน งานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตอง ซึ่งถือเป็นงานใหญ่ประจำปีของเมืองป่าตอง เพื่อให้มีรูปแบบที่น่าสนใจ สร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยว โดยงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานบางลาหาดป่าตอง
เทเทพื้นมันใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้พอเทพื้นมันเสร็จก็ปล่อยตัวนี้แข็งนิดนึง แล้วก็จำ ท่อน้ำเข้าแล้วก็สามารถเปิดได้ แต่ผมให้เขาบอกยี่สิบนี้ผมบังคับให้ยี่สิบต้องเสร็จนะครับ
เทศบาลเมืองป่าตอง จังหวัดภูเก็ต สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ต ซี เอช อาร์ ภูเก็ตเซ็นเตอร์ ร่วมกับมูลนิธิสโกลัส ออฟซัสทิเนนส์ สาขาภูเก็ต องค์กรเครือข่าย และพันธมิตร จัดงานวันอาหารโลก World Food Day โดยมีการแจกจ่ายอาหารกล่องฮาลาลจำนวน ห้าร้อย กล่อง ในวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ บริเวณด้านหน้าอาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตอง ประชาชนท่านใดมีความสนใจสามารถมารับอาหารกล่องได้ในวัน เวลา และสถานที่ดังกล่าว ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองป่าตอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ สี่ ได้ในวันและเวลาราชการ